วัน อยู่บำรุงไม่อยู่เฉยโผล่คอมเมนต์ทันทีหลังเฟซบุ๊กแตงโมโพสต์แปลกๆกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์หลังจากเฟซบุ๊กแฮปปี้เมลอนพัชรวีระพงษ์ซึ่งเป็นเฟซบุ๊กของดาราสาวแตงโมนิดาได้โพสต์ภาพด้านหลังของสาวที่คาดว่าคือกระติกบนเรือในคืนวันเกิดเหตุกำลังยืนโบกมือแล้วหันหน้าออกไปทางหน้าเรือพร้อมข้อความที่ทำให้เกิดการวิเคราะห์กันอย่างหนักเพราะข้อความได้เขียนว่าหนูถูกทำร้ายจากเพื่อนที่เรารักและไว้ใจท่ามกลางข้อสงสัยอย่างมากว่าใครเป็นคนล็อกอินเข้าไปโพสต์ข้อความดังกล่าวซึ่งอย่างไรก็ตามร่างของแตงโมจะมีการทำพิธีฌาปนกิจในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมหรือวันอังคารที่จะถึงนี้ล่าสุดทางด้านของวัน อยู่บำรุงก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวในเฟซบุ๊กของแตงโมนิดาหลังเคลื่อนไหวโพสต์ภาพลับพร้อมเขียนแคปชั่นชวนสงสัยซึ่งชาวเน็ตก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ของวัน อยู่บำรุงเป็นจำนวนมากซึ่งวัน อยู่บำรุงได้เข้ามาคอมเมนต์อีโมจิรูปตกใจ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ